เดี๋ยวเราจะไปปั่นน้ำธัญพืชกันนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยค่ะ ธัญพืชคือคำใช้เรียกอาหารจากพืชที่มีลักษณะเป็นเมล็ดเช่น ข้าวโพด ข้าวโอ๊ต ข้าวสาลี อัลมอนด์ ถั่วงาต่างๆ ถั่วพีแคน ข้าวโอ๊ต มะม่วงหิมพานต์ เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน ลูกเกด ลูกเดือย ถั่วแดง ถั่วเหลือง และเมล็ดงาต่างๆค่ะ ธัญพืชแต่ละชนิดยังมีสรรพคุณเด่นที่แตกต่างกันออกไป เลือกเลยนะคะเพื่อนๆ ชอบธัญพืชแบบไหนก็คัดมาเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปั่นแล้วนะคะ เทใส่โถปั่นเลยค่ะ ใส่น้ำเต้าหู้งาดำลงไปค่ะ หรือจะใช้น้ำเต้าหู้กล่องก็ได้นะคะ ใส่น้ำเต้าหู้กล่องมากน้อยตามต้องการนะคะ ตามด้วยนมจืด 0% ปราศจากไขมันและปราศจากแลคโตสนะคะ จะไม่มีไขมันวัวนะคะ ซื้อรุ่นนี้ดีที่สุดเลยค่ะ ใส่ตามต้องการเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลแดงค่ะ แล้วก็ตามด้วยงาดำนะคะ งาดำคั่วบดละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ปั่นเลยค่ะ ถ้าเพื่อสุขภาพก็ไม่ควรจะใส่น้ำตาลนะคะ แต่ถ้าชอบหวานก็ใส่ได้ค่ะ ธัญพืชเป็นอาหารสุขภาพอุดมไปด้วยเส้นใยวิตามินแร่ธาตุต่างๆมากมาย ช่วยเพิ่มปริมาณไขมันดี HDL ให้แก่ร่างกาย ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจ และโรคเกี่ยวกับไขมันในเส้นเลือดต่างๆ ช่วยควบคุมน้ำหนัก เพิ่มภูมิต้านทานในร่างกายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยลดเรื่องไขมันอุดตันในเส้นเลือด ธัญพืชแต่ละชนิดมีสรรพคุณเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีเราจึงควรทานธัญพืชให้หลากหลายนะคะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำเมนูอาหารจากธัญพืชกันค่ะ ดิฉันเลือกทานธัญพืช 7 ชนิดเป็นเมนูหลักนะคะ ในแต่ละวันไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ใช้นม 0% เพื่อสุขภาพค่ะ รักษาผิวหนังให้แลดูสดใส อ่อนกว่าวัย แลดูอ่อนเยาว์อีกด้วยนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ